สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดจากทางร้านเรานะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าของจริงสวยมากนะคะ ทั้งเนื้อผ้าแล้วก็ทั้งแบบดูดีดูผู้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบกันก่อน ตัวนี้นะคะจะเป็นคอกลมนะคะ โอบกว้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีช่องว่างระหว่างตัวคนนะคะ กับตัวเสื้อทำให้ตรงนี้เนี่ยแบบมีช่องว่างแล้วก็ใส่สะดวกสบายนะคะ ไม่ชิดติดคอจนใส่แล้วอึดอัดรำคาญนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สวยมากเลย แขนนะคะ ตัวนี้เป็นแขนกระบอกค่ะ ด้านในของเรานะคะ จะรองด้วยผ้าตาข่ายสีเดียวกันกับผ้าลูกไม้ให้ค่ะ รองให้ทั้งตัวเลยนะคะ ทั้งบริเวณช่วงแขนค่ะ แล้วก็บริเวณหน้าอกตรงช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็รองให้ค่ะ ผ้านะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นผ้าแบบดีมากอีกแล้วนะคะ คอนเฟิร์มเลยว่าตัวนี้ได้ไปชอบมากๆแน่นอน ตัวนี้เป็นผ้าใยบวบนะคะ ดอกร้อยค่ะ ตัวนี้ถึงแม้จะไม่มีเลื่อมนะคะแต่ด้วยดอกเขาอะค่ะ ที่แบบมีความคมชัดนะคะ แล้วก็สวยค่ะ ก็แบบดูเด่นแล้วก็ดูดีมากๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวซูมดอกให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ ดอกเขาค่ะ ตรงดอกเขาจะมีความปักแบบละเอียดนะคะแบบนี้ แล้วก็เนื้อเนี่ยผิวสัมผัสคือจะนุ่มสบายค่ะ หาไม่ได้ที่ไหนแน่นอน ผ้าตัวนี้สวยมาก นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงช่วงคอมีการเจาะลงมาให้นะคะ แล้วก็ติดกระดุมให้นะคะ 3 เม็ดนะคะ ทำให้ผู้สวมใส่อะค่ะ สามารถสวมหัวได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นซิปหลังค่ะ ตัวนี้เป็นด้านหลังนะคะ มีไซส์นะคะ 38 40 42 แล้วก็ 44 นะคะ แบบนี้ทำมาสีเดียวค่ะ ตัวนี้เป็นสีขาวออฟนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ